สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับวันนี้เราจะมาทำแผนการเทรดทองประจำวันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน เลยนะ โอเค อันนี้ก็เป็นกราฟทองนะครับใน Time Frame Day นะเดี๋ยวเรามา หา แนวรับแนวต้านจุดที่มีนัยสำคัญนะ จุดสูงสุดจุดต่ำสุด จุดต่ำสุดอีกรอบหนึ่ง อันนี้กรอบนี้แล้วกันนะตรงนี้มันคงมาไม่ถึงแน่ ในช่วงสั้นๆแนวต้านอยู่ตรงนี้ มีแนวรับไหม ตรงนี้ โอเค <coughs> เราจะย่อยไปเรื่อยๆนะครับ ย่อยไปเรื่อยๆ เราก็มาวางแผนการเทรดใน time frame 1 ชั่วโมงนะ1 ชั่วโมง โอเคใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับเป็นแนวโน้มขาลงนะครับจะมีการเด้งขึ้นมานะ สำหรับตัวทองเด้งขึ้นมาตรงนี้ เด้งแล้วยังไงต่อเด้งก็ ลงต่อนะครับ นี่เลย โหดไปไหม โหดไปนะ โหดไปนะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวใส่แนว นี้เข้าไปอีกแนว กลมๆนะ ถ้า time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย ประมาณนี้นะครับเขาเป็นแนวโน้มอะไร แนวโน้มขาลงแล้วนะครับ time frame 1 ชั่วโมงนะ หรือว่าถ้าเราจะตี ให้มันเป็นแบบ เขาเรียกอะไร เราก็ขีดเส้นแบบนี้ก็ได้นะ เห็นปะ ปืดโอ้เปลี่ยนสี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 ชมพูแล้วกันนะ ปืด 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 ครบ5พอดี ถูกไหม นะครับ 1 2 3 4 5ลงไป นะครับ พอดีนะ แล้วมันจะเจอแนว Fibo ด้วยว่ะแนวบริเวณ เนี่ยครับ 38.2 นี่ 1,720 นะ แล้วก็แนวตัวเนี้ย ซึ่งแนวเนี้ย ผ่านยากนะ บริเวณตรงนี้เห็นปะเพราะมันมีคนติดอยู่ตรงนี้ไง นะครับ ก็จะมาอยู่ช่วงนี้แหละ แล้วก็ลงมา sideway ช่วงเนี้ย นะครับ เพราะฉะนั้นแผนการเทรดนะครับ time frame 1 ชั่วโมง time frame 1 ชั่วโมงนะ time frame 1 H นะครับ เด้ง sell นะ เด้ง sell นะครับ เด้ง sell มารอตรงไหนนี่ไง 1750 1750 1767 ประมาณนี้ เด้ง sell นะ เด้ง sell แล้ว นะครับ ถ้าใน time frame day นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แผนการเทรด วันนี้นะ จบในวันนะครับ โอเค วันนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวทองนะ ถ้าเพื่อนๆ ชอบนะครับ อยากให้มี การมาอัปเดตแบบนี้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับนะ โอเค วันนี้สวัสดีครับ